พอเอาลวดมาเสริมแขวนเพิ่มก็เบาใจได้เลย แม้ฝนจะตกหนักเพียงไร แม้ดินในกระถางจะอุ้มน้ำเพียงไร ก็เอาอยู่นะคะ เชือกขาดก็จะมีเหล็กสำรองอีกชั้นหนึ่ง ที่รองรับกระถางนี้ไว้ ไม่ให้มีความเสียหาย นี่แหละที่ก็บอกว่ามีแผนสองชั้นดีกว่าชั้นเดียวค่ะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะมาเสริมลวดให้กับกระถางแขวน เพราะช่วงนี้ฝนตก พอฝนตกในกระถาง ดินจะอุ้มน้ำนะคะ และกระถางจะมีน้ำหนักมากขึ้น กลัวว่าเชือกขาด หากขาดขึ้นมาต้นไม้ก็จะเสียหายค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ อย่าแปลกใจนะคะ ว่าทำไมวันนี้ย่าย่าหน้าสวย วันนี้บริเวณบ้านมืดไปด้วยฝนค่ะ อากาศไม่ค่อยดี เลนส์กล้องน่าจะมีความชื้นจึงจับภาพได้ไม่ละเอียดค่ะ ดูสวยขึ้น สิ่งที่ต้องเตรียมคือลวดแขวนกระถางนะคะ เพราะต้องการเอามาแขวนเพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการรองรับน้ำหนักในหน้าฝน เพราะว่าพอฝนตกลงมา น้ำฝนก็จะลงไปที่ต้นไม้นะคะ แล้วไปขังอยู่ที่จานรอง จานรองนี้ใส่ไว้ตลอดจนถึงฤดูร้อนค่ะ นี่คือจานรองนะคะ ลวดแขวนต้นไม้มีสามเส้นนะคะ บางชนิดมีสี่เส้น แต่ย่าย่าเลือกใช้สามเส้นค่ะ นำลวดมาหนึ่งอันนะคะ ที่มีสามเส้น มาพับปลายพร้อมๆกันก่อน เพื่อกะว่าให้มีความยาวใกล้เคียงกันย่าย่าแขวนเสริมโดยไม่ถอดกระถางออกนะคะ เพราะที่กระถางได้เจาะรูไว้แล้วค่ะ ที่กระถางปากบานนี้ปกติไม่มีรูนะคะ ได้เจาะรูไว้ด้วยหัวแร้ง ที่จานรองก็ได้เจาะรูเพื่อใส่เชือกแล้วค่ะ แขวนด้วยเชือกไนล่อน เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีต้นไม้มากนะคะ มีไม่กี่ต้น ผ่านไปประมาณหนึ่งปีกว่าๆ ต้นไม้เต็มสวนเลยนะคะ เอาลวดใส่เข้าไปในช่องหรือในรูที่เจาะไว้ค่ะ พับปลายลวดมัดบิดให้แน่นค่ะ บิดไปทางซ้ายหรือทางขวาแล้วแต่เราถนัด แต่ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ปลายลวดแหลมที่จริงต้องใส่ถุงมือ แต่ทีนี้ย่าย่าจะไม่ถนัดในการใส่ถุงมือนะคะ ถ้าสัมผัสกับมือตัวเองก็จะได้ระมัดระวังดีกว่า หมุนกระถางผูกลวดทั้งสามเส้น ย่างเข้าปีที่สองแล้ว เชือกแดงอาจจะขาดก็ได้ค่ะ เพราะรับน้ำหนักตรงนี้อยู่ทุกวันทุกวันนะคะ ก็เอาลวดมาดามไว้ก่อนที่จะเกิดความเสียหายนะคะ เอาลวดทั้งสามเส้นผูกที่กระถางเสร็จแล้ว ด้านบนนะคะ ที่ปลายลวด ก็เอาไปเกี่ยวไว้กับโครงหลังคา ทีนี้ปลายลวดสั้นไปค่ะ ไม่ถึงโครงหลังคา ก็เอาเหล็กอื่นมาช่วยย่าย่าก็มีเหล็กตัวเอสอยู่ที่สวนนะคะ ก็เอาปลายลวดสอดเข้าไปในเหล็กตัวเอสนี้ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนจะมีฝนตกตลอดนะคะ จะมีน้ำขังที่จานรองก็เทออกบ้างในหน้าฝนค่ะ จานรองนี้จะมีประโยชน์ในหน้าแล้งนะคะ เราไม่ต้องรดน้ำบ่อย แต่ช่วงหน้าฝนเราก็เทออก ส่วนปลายของลวดอีกด้านหนึ่งหากเราไม่มีตัว เอส ก็ใช้ลวดอีกเส้นหนึ่งนะคะ โค้งมากับโครงหลังคาและมาเกี่ยวด้วยกันค่ะ เมื่อเสริมลวดเพิ่มที่กระถางก็เบาใจได้เปลาะหนึ่งนะคะ เพราะว่าขณะที่ทำงานอยู่นี้ฝนก็ตกพรำๆไปด้วยค่ะ ทำงานยังไม่เสร็จค่ะ ต้องวิ่งไปอยู่ในร่มก่อน ฝนมาอีกแล้ว ฝนตกตกหยุดหยุดนะคะ ไม่ได้ตกนาน แต่ตกตลอด อากาศก็จะอึมครึม สลัวสลัว พอฝนหยุดให้นิดนึงก็แวบมาใส่ที่กระถาง เพชรน้ำหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะ สองกระถาง เดี๋ยวมีริมโน้นอีกนิดหน่อยนะคะ พอฝนตกเราก็วิ่งไปหลบร่มค่ะ พอฝนแล้งให้นิดนึงก็มาทำงานต่อ นี่คือต้นเพชรน้ำหนึ่งนะคะ เวลามาเปลี่ยนหรือทำอะไรกับต้นไม้ ก็ดูใบไม้เหี่ยวมีไหม ถ้ามีก็ดึงออกให้ค่ะ เพราะต้นอโกลนีมา ใบเขาจะเหี่ยวคาต้นนะคะ เขาไม่ได้หลุดร่วงออกจากกระถาง เราก็ต้องดึงออกเมื่อเวลาเรามาทำงานอย่างอื่น เช่นวันนี้มาแขวนลวดให้ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาดึงใบไม้เหี่ยว แต่เมื่อเจอใบไม้เหี่ยวก็ต้องดึงออกให้ค่ะ การดึงใบไม้เหี่ยวออกเป็นการทำความสะอาดต้นไม้นะคะ เมื่อต้นไม้สะอาดขึ้น เขาจะแตกยอดใหม่ได้ดีขึ้นค่ะ แต่ถ้าเราไม่ดึงก็จะเหี่ยวคาต้นอยู่อย่างนั้น ถ้านานๆเข้าอาจจะเปื่อย หรืออาจจะเป็นเชื้อราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นดึงออกดีกว่า แม้ว่าบางครั้งไม่ดึงก็ไม่เป็นไร นี่คือต้นเพชรน้ำหนึ่งนะคะ จะมีใบดกตลอดทั้งปีเลยค่ะ ทีนี้เบาใจเลยค่ะ ใส่ลวดหมดแล้วทั้งสี่กระถาง ตรงนี้นะคะ พอต้นไม้เขาเจริญเติบโตเยอะขึ้น แตกกอแตกหน่อมากขึ้น น้ำหนักก็ย่อมมากขึ้นอยู่แล้วนะคะ ยิ่งช่วงหน้าฝนมารับน้ำฝนอีก เราก็จะมีไม้ใบสวยๆไว้ชื่นชมนานๆนะคะ นี่คือต้นเพชรน้ำหนึ่งที่เป็นกออย่างสวยงาม ใบที่พับอยู่เพราะลวดรัดขึ้นไปเราก็ดึงออกให้นะคะ ต้นเพชรน้ำหนึ่งเป็นต้นไม้ที่มีใบทนค่ะ ไม่ค่อยบอบช้ำ เวลาจับดูจะรู้เลยว่าใบเขาไม่ได้เปราะหักง่ายนะคะ เมื่อเขาอยู่ในกระถางและมีต้นเล็กต้นน้อยออกมา ใบเขาก็จะประสานกันไปกันมาเองโดยธรรมชาติค่ะงานเสร็จแล้วช่วงนี้ฝนก็หยุดตกแล้วค่ะ แต่ก็ยังตกอีกค่ะ เป็นอย่างนี้มาตลอดหลายวันแล้ว เป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นทุกปีนะคะ รูปในคลิปนี้อาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างต้องขออภัยนะคะ เพราะฝนตก ย่าย่าใช้มือถือถ่ายรูปนะคะ อาจจะมีความชื้นในบรรยากาศ ก็ทำให้รูปไม่ชัด ถ้าช่วงไหนมีแดดส่องมาก็จะชัดขึ้น เพราะฝนตกกับแดดออกสลับกันอยู่ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงให้ประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ ในแง่การปรับนำไปใช้ หรือการชมต้นไม้สวยๆ ด้วยความเพลิดเพลินค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย